สวัสดีครับ วันนี้ทางบริษัทโอฬารจะให้ชมอีกงานผลงานหนึ่งคันครับ เป็น BMW อี เก้าสิบ นะครับ คันนี้เจาะฝากระโปรงมานะครับ มีช่องลมครับ นะ ลูกค้าในกลุ่มนี้เยอะเหมือนกันนะครับ ที่เอารถไปเจาะไปเปลี่ยนฝากระโปรง หรือเจาะฝากระโปรงให้มีช่องลมนะครับ ครับ เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับนะ BMW อี เก้าสิบ เจาะฝากระโปรงให้มีช่องลม บางคันก็เปลี่ยนฝากระโปรงให้มีช่องลมสวยงามใหม่เลยนะฮะ แต่ว่าการติดตั้งก็ยากครับนะฮะ โอฬารไม่ไม่ไม่กลัวครับ งานแบบนี้ยิ่งชอบครับ งานยิ่งยากยิ่งดีนะครับ เพราะฉะนั้นผลงานพวกนี้เราเยอะครับ BMW เบนซ์ รถ แลนเซอร์ รถอะไรที่เปลี่ยนฝากระโปรงมา มีช่องลมนะครับ เนี่ย ครับ เนี่ยตะคงสคุป มีช่องระบายอากาศ งานพวกนี้ไม่ใช่ของง่ายครับ แต่ทางบริษัทโอฬารเจองานพวกนี้เยอะครับ เนี่ย เห็นไหมฮะ ติดเสร็จแล้วสวยครับ งาน BMW Benz หรือรถ ที่แต่งสวยๆฮะ เปลี่ยนฝากระโปรงมีช่องลมช่องอากาศพวกนี้ ติดไม่เจ๋งจริง ฝีมือไม่เนียบจริง ออกมาไม่มีทางได้อย่างนี้ครับ นี่ครับ สวยงามนะฮะครับ แล้ววัสดุจะต้องทนน้ำทนความร้อน โดนน้ำไม่เปื่อย ทนความร้อนไม่กรอบไม่ละลายนะครับ ทนความร้อนได้สูง อยู่ในห้องเครื่องได้นานนะ ติดไปครั้งเดียวอยู่ได้ตลอดไม่ต้องเปลี่ยนทิ้งบ่อยๆนะครับ แล้วก็ผลงานติดตั้ง สามสิบ กว่าปี เนียบทุกคัน เจองานงานแต่งฝากระโปรง รถแต่งมาเนี่ย เปลี่ยนฝากระโปรงมายิ่งยิ่งชอบเลยครับ ไม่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 กลัวนะครับ ทุกคันออกไปจากที่นี่ต้องเนียบสวย ลูกค้าพึงพอใจหมดนะครับ เพราะฉะนั้นในกลุ่มลูกค้าที่เป็นรถแบบเนี้ย เปลี่ยนฝากระโปรงมาแต่งซิ่งมาเปลี่ยนทรงอะไรต่างๆมาเนี่ย เข้ามาที่บริษัทโอฬารนะครับนะรถกลุ่มนี้เยอะนะครับ เข้ามากันบ่อยๆ ครับพวก Benz บี เอ็ม Lancer อี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้เยอะมากที่ทำอย่างเงี้ยนะครับ เข้ามาได้เลยครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ นะครับ ปากซอยอินธรรมระ สามสิบแปด เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับ รถทุกคันเข้ามาที่นี่สวยเนียบทนทาน วัสดุทนน้ำทนความร้อน อยู่ในห้องเครื่องได้นาน ไม่กรอบไม่ละลายนะครับนะลูกค้าเนี่ย จะรู้เลยว่าแผ่นกันความร้อนโอฬารเนี่ยใช้แล้วทนมากคุยกันตลอดใช้มากันสิบปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปีเลยนะครับ ติดครั้งเดียวเช็ดทำความสะอาดได้ โดนความร้อนยังไงก็ไม่กรอบไม่ละลาย ห้องเครื่องจะร้อนขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่ใช่วัสดุที่ทนจริงอยู่ไม่ได้ละลายหมดนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปลองผิดลองถูกช่วงนี้โอฬารประดับยนต์ เปลี่ยนแผ่นร้อนมา สามสิบ กว่าปี จัดราคาโปรโมชั่นลดราคาต่ำสุดเข้ามาที่จอดรถกว้างนะครับ ปากซอยอินธรรมระ สามสิบแปด ใช้เวลา สี่สิบ นาทีต่อคัน เสร็จแล้วกลับได้เลยครับนะฮะช่วงนี้ราคาพิเศษไม่มาถือว่าเสียดายนะครับ รีบเข้ามากันนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับ ศูนย์ แปด เก้า แปด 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 เก้า ศูนย์ ศูนย์ วันนี้ BMW อี เก้าสิบ แต่งฝากระโปรง เปลี่ยนฝากระโปรงอะไรมาพวกนี้เราทำได้หมดนะครับ ขอบคุณมากครับ